สวัสดีค่ะ Mona Channel นะคะ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ ก็ วันนี้จะมาอัปเดตหน้า ให้ดูนะคะ หลังจากที่ไม่ได้อัปเดตมานานเลยเนาะ ตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่บ้านนะคะ มาเที่ยวเชียงใหม่นะคะ แสงและ บรรยากาศก็เลยจะแปลกๆไปหน่อยนะคะ ก็มันไม่มีขาตั้งกล้องเนาะ ให้มือถือเอา มันมันไม่มีแสงนะคะ เช้าวันนี้ ตอนนี้สิบโมงนะคะ แสงไม่มี ก็อาจจะดูมืดๆหน่อยนะคะ หน้าฝนเนาะ ก็จะมีเหมือนบรรยากาศครึ้มๆเหมือนฝนจะตกนะคะ อันนี้ มาอัปเดตหน้านะคะ ข้างนี้ข้างที่เป็นฝ้าน้อย ข้างนี้ข้างที่เป็นฝ้าเยอะนะคะ มองเหมือนเหมือนฝ้าจะเข้มขึ้นนะคะ แต่ว่า ไอ้ตรงที่ที่จริงมันไม่ได้เข้มขึ้นนะคะ แต่ว่าผิวผิวตรงที่ไม่ได้เป็นฝ้า มันดูใสขึ้น มันก็เลยทำให้ตัวฝ้าของเราอะค่ะ เหมือนเหมือนเข้มขึ้นนะคะ แต่ว่ามันก็คือยังยังอยู่เท่าเดิมมาแหละเนาะ นี่นะคะ ไม่โฟกัส อ่า นี่นะคะ เห็นไหมว่า ตัวตัวที่ไม่มีฝ้านะคะ มันจะสีสีมันกระจัดกระจ่างขึ้นนะคะ อันนี้ข้างที่เป็นฝ้าเยอะ แต่ว่าพอลองแต่งหน้าแล้วนะคะ มันก็จะกลบจนแทบจะมองไม่เห็นเลยนะคะ ก็อาจจะมีแบบเงาเงาตรงนี้ที่ยังเห็นอยู่นะคะ ก็ วันนี้จะมาเล่าเรื่องวิตามินซีให้ฟังนะคะ วิตามินซีที่ใช้อยู่นะตอนนี้นะคะ โอ้มืดมากอะ แสงไม่ได้เลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้ข้างที่เป็นเยอะๆเนาะ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะคะ ก็เลย ถ่ายวิดีโอออกมาในบ้านที่ก็เหมือนมืดๆ ไฟก็ไม่ได้เปิดด้วย ก็ตอนนี้โมนาอาบน้ำเสร็จแล้วเนาะกำลังเตรียมตัวเดินทางไป เอ่ออำเภอแม่แจ่มแล้วก็อำเภอแม่ริมแม่แตงต่อนะคะ ก็เดี๋ยวขอตัวแต่งหน้าแป๊บนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาคุยด้วยใหม่นะคะ กลับมาแล้วค่ะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ ไม่ได้แต่งหน้ามานาน เอาเอาของแต่งหน้ามาก็ไม่ครบ ก็ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าเรื่องวิตามินซีนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องเช็คเอาท์ละ เดี๋ยว จะเข้าไปเจอกันที่แม่แตงแล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะไปเล่าให้ฟัง สวัสดีค่ะ ต่อนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาพูดเรื่องวิตามินซี วิตามินซีกันนะคะ วันนี้ ตอนนี้เราเมื่อเช้านี้ตอนที่ถ่ายตอนแรกเนาะ อยู่ที่ดอยป่าหลวง อำเภอฮอดนะคะ ก็ ขับรถมาจากอำเภอฮอดมาทางแม่แจ่มนะคะ ก็ มาทางจอมทอง ตอนนี้ก็คือถึงที่พักแล้วนะคะ ถึงที่พักแล้วก็เดี๋ยวมาต่อกันเรื่องวิตามินซีนะ จะได้ไปอาบน้ำอาบท่า มาถึงที่พักตอนห้าโมง ตอนนี้มันหกโมง หกโมงสิบห้านาทีนะคะ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาที พระอาทิตย์กำลังจะตกนะคะ ตอนนี้ก็หน้าที่แต่งมาตั้งแต่เมื่อเช้าก็เริ่มเลอะเลือนแล้วนะคะ ตอนนี้ อันนี้เดี๋ยวมาคุยเรื่องวิตามินซีกันนะคะ ดูข้อมูลที่หามา ปริ้นมาจากหลายๆเว็บไซต์ วิตามินซีนะคะ ก็เป็นสกินแคร์ที่กำลังโด่งดัง อยู่ในตอนนี้อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่กำลังฮิตเป็นอีกตัวที่กำลังดังกัน แต่ว่าวิตามินซีมันก็มี มีหลากหลายรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบผสมมา ในแบบ โลชั่นแบบเนื้อครีมหรือแบบเซรั่มนะคะ ก็ แล้วเราจะใช้แบบไหนดีนะคะ วันนี้โมนาก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะ ก็ประโยชน์ของวิตามินซีนะคะ อย่างที่ เอ่อทุกคน น่าจะคุ้นเคยกันดีนะคะ รู้สึกว่าจะเสียงน้ำ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปคุยกันในห้องดีกว่านะคะ รู้สึกว่าตรงนี้จะเสียงน้ำ เสียงสระว่ายน้ำ น้ำมันดัง โอเค เดี๋ยวมาต่อกันเรื่องวิตามินซีนะคะ ประโยชน์ของวิตามินซีนะคะ ในแง่ของเรื่องการบำรุงผิวพรรณ วันนี้ก็น่าจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าวิตามินซีมีประโยชน์ในการบำรุงผิวพรรณอย่างไรบ้างนะคะ อย่างคร่าวๆเนาะ ประโยชน์ของวิตามินซีเกี่ยวกับการดูแลผิวพรรณนะคะ ก็ประโยชน์อันดับแรกเลยนะคะ ช่วยในเรื่องของการลดเลือนจุดด่างดำหรือว่าพวกที่เป็น hyperpigmentation นะคะ เพราะตัววิตามินซีนี้เองนะคะ ก็จะไป ยับยั้งการสร้างเอนไซม์ไทโรซิเนสนะคะ ไอตัวเอนไซม์ไทโรซิเนสนะคะ จะไปกระตุ้นให้มีการผลิตเม็ดสีเมลานินเพิ่มมากขึ้นนะคะ ตัว ตัววิตามินซีก็จะไปยับยั้ง ตรงการสร้างไทโรซิเนสได้นะคะ ก็จะช่วยลดการสร้าง เม็ดสีเมลานินน้อยลงนะคะทำให้โทนสีผิวดูกระจ่าง แล้วก็สีผิวสม่ำเสมอนะคะ ก็จะทำให้ช่วยลดจุดด่างดำ ก็ตัววิตามินซีนี้นะคะ ก็จะไป เร่งให้มีการขัดลอกเซลล์ผิวให้ไวขึ้นกว่าเดิมนะคะ ปกติเซลล์ผิวเราจะอยู่ได้ ยี่สิบแปด วันนะคะ จะมีกระบวนการ กระบวนการผลัดเซลล์อะค่ะ ยี่สิบแปด วันนะคะ ตัววิตามินซีตัวนี้นะคะ ก็จะไปกระตุ้นให้ มีการผลัดเซลล์ผิวได้เร็วขึ้นนะคะ ทำให้หน้าเราใสได้ไวขึ้นนะคะ แล้วก็ตัว ไวตามินซีนี้เองนะคะ ก็ยังช่วยให้ ความชุ่มชื้นแก่ผิวนะคะ ที่ทำให้รักษาความชุ่มชื้นกับกับผิวนะคะ ก็คือมันจะ รักษาน้ำในในผิวหนังนะคะ ไม่ให้แห้งออกไปนะคะ ก็จะช่วยให้ผิวชุ่มชื้นไม่ให้เกิดการเป็นผื่นลอกนะคะ ก็ทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งขึ้นนะคะ แต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับไอ้ขัดเซลล์ผิวนะคะ ประโยชน์ของวิตามินซีนะคะ ต่อมาก็คือ ประโยชน์ในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระนะคะ ก็วิตามินซีนี้นะคะ มีสารช่วยต้านอนุมูลอิสระนะคะ หรือ antioxidant นะคะ เยอะ ก็ตัวอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นนะคะ จะทำให้หน้าเราโทรมหน้าเราแก่ หน้าเราเกิดริ้วรอยเหี่ยวย่นเร็วนะคะ ถ้าโดนแสงแดดหน้าเราก็จะเหี่ยว แล้วก็ มีริ้วรอยได้ง่ายขึ้นนะคะ ตัววิตามินซีนี้ก็คือจะไปยับยั้งการเกิดอนุมูลอิสระนะคะทำให้ ลดในเรื่องของผิวโทรมแล้วก็แก่ก่อนวัยนะคะ วิตามินซี จะทำให้ช่วยยับยั้งไม่ให้ผิวของเราเกิดปัญหาเรื่องริ้วรอยนะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ ถ้าใช้ไปนานๆ มีการวิจัยออกมานะคะ ว่าช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนภายในผิวพรรณของเราได้อีกนะคะ แสงแสงเริ่มจะหมดแล้วนะคะตอนนี้ แล้วก็ ตัววิตามินซีหรือ ascorbic acid นะคะ ก็จะเป็นวิตามินซีที่มาจากธรรมชาตินะคะ มันจะละลายได้ในน้ำนะคะ พอมาเป็นสกินแคร์เขาก็เลยต้องแปลงเป็น รูปแบบที่คงทนนะคะ สามารถอยู่ได้นานแล้วก็ซึมเข้าสู่ ผิวเราได้ง่ายนะคะ เนื่องจากว่าในท้องตลาดตอนนี้มีผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของวิตามินซีออกมาขายกันเยอะมาก แล้วก็แต่ละชื่อสารแต่ละตัวก็คือไม่ไม่ได้เหมือนกันนะคะทำให้เราค่อนข้างจะเลือกลำบากนะคะ ว่าเราควรที่จะใช้ตัวไหนดี ชื่อนี้ก็คืออนุพันธ์ของวิตามินซีนะคะ อันนี้ก็บอกว่ามีส่วนผสมของวิตามินซี แล้วมันมีกี่รูปแบบนะคะ เพราะว่าในท้องตลาดมีขายเยอะมากนะคะ ชนิดของวิตามินซีนะคะ ก็จะมีหลักๆอยู่ สอง แบบนะคะ ก็คือเป็น pure วิตามินซีหรือแบบ Active Form กับวิตามินซี Derivative นะคะ ซึ่งเป็นอนุพันธ์ของวิตามินซี ในส่วนของ pure วิตามินซีนะคะ ก็จะเป็นเป็นพวก L-ascorbic acid แล้วก็มี Thioethyl L-ascorbic acid นะคะ ส่วนในรูปของอนุพันธ์ของวิตามินซีนะคะ ก็ก็จะแยกกันเป็นพวกแมกนีเซียม ascorbyl phosphate แล้วก็พวกโซเดียม ascorbyl phosphate นะคะ แล้วก็ ascorbyl palmitate นะคะ มี ascorbyl glycoside ascorbyl palmitate แล้วก็ ascorbyl tetraisopalmitate นะคะ แล้วก็ ascorbyl ทู phosphate แล้วก็พวก palmitate ต่างๆนะคะ ซึ่ง การเลือกไวตามินซีแต่ละแบบที่จะมาใช้นะคะ มันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะคะ ถ้าในเรื่องของถ้าจะให้มันออกฤทธิ์ได้ดีนะคะ ก็จะเป็น pure วิตามินซีนะคะ หรือว่าเป็นที่ออกฤทธิ์ active ได้ดีก็จะเป็นพวก L ascorbic acid นะคะ แต่มันก็จะมีข้อเสียนะคะ ก็คือมันจะเป็นวิตามินซีที่แบบเข้มข้น ทำให้คนที่มีปัญหาเรื่อง เรื่องการแพ้การอะไรง่ายๆนะคะ ก็จะเกิดการแพ้การลอกควรที่จะหลีกเลี่ยงนะคะ มีความเสถียรน้อย สามารถถูกทำลายได้ง่ายนะคะ โดนออกซิไดซ์ได้ง่าย แต่ถ้าเป็น วิตามินซีที่เป็น derivative นะคะ ก็คือเป็นอนุพันธ์ของวิตามินซี เขาก็จะปรับสูตรมาแล้วนะคะ ให้มันดูอ่อนโยนกับผิวพรรณมากขึ้น ก็จะมีความคงตัวมากขึ้น แต่อย่างว่าก็คือการออกฤทธิ์กับผิวพรรณมันก็จะจะต่างกันนะคะ มันก็จะอ่อนกว่ากันนิดนึง วิตามินซีมันมีหลายรูปแบบทั้งแบบเซรั่ม แบบครีม แบบโลชั่นนะคะ ก็โมนาขอแนะนำให้ถ้าจะใช้ให้ใช้แบบเซรั่มนะคะ จะดีกว่าเพราะว่ามันจะซึมเข้าสู่ผิวเราได้ง่ายกว่าแบบอื่นๆนะคะ แบบเซรั่มมันจะมีส่วนประกอบของน้ำเป็นหลักนะคะ มันก็จะ ค่อยๆที่จะซึมเข้าสู่ผิวเราได้ง่ายกว่านะคะ แล้วก็ระดับความเข้มข้นที่ออกฤทธิ์ได้ดีนะคะ จะมีความเข้มข้นอยู่ที่ ห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เวลาเราไปซื้อ ถ้าเราไม่แพ้นะคะ เราก็ควรที่จะเลือกที่เป็น เพียววิตามินซีหรือว่า L ascorbic acid นะคะ ก็ ความเข้มข้นมันจะมีความเข้มข้นตั้งแต่ ห้าถึงยี่สิบ แต่ว่า ความเข้มข้นที่อยู่ในระดับ แปดถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะมีงานวิจัยรองรับว่าจะสามารถที่จะช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้นะคะ ถ้าใช้ไปนานๆ ใช้อย่างต่อเนื่องและนานๆนะคะ แต่ว่าความเข้มข้นเยอะนะคะ ก็ทำให้ เราเกิดการแพ้ได้ง่ายสำหรับคนที่มีผิวแพ้ คนที่ผิวบอบบางแพ้ง่ายก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงนะคะ ไม่ควรที่จะ ใช้ตัวนี้นะคะ หรือว่าถ้าใช้ก็ใช้ความเข้มข้นที่ต่ำๆ ซึ่ง พอความเข้มข้นต่ำ การออกฤทธิ์ก็จะไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะคะ แล้วก็วิตามินซีนะคะ จะออกฤทธิ์และทำงานได้ดีใน พี เอช ที่เป็นกรดนะคะ พี เอช ประมาณ สามจุดห้า นะคะ ซึ่งจะเป็นกรดค่อนข้างรุนแรงมากนะคะ ถ้าคนที่มีปัญหาเรื่องกระฝ้าอย่างโมนานะคะ หน้าไม่ใสมีกระมีฝ้านะคะ ก็แนะนำ ให้เลือกใช้เพียววิตามินซีหรือว่า L ascorbic acid ที่มีความเข้มข้น ถ้าหน้าไม่แพ้นะคะ ก็คือใช้ไวตามินซีที่มีความเข้มข้นเยอะๆนะคะ ประมาณของโมนานิสก็คือประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ไปเลยนะคะ ก็สำหรับคนที่มีฝ้าและกระแล้วก็หน้าไม่แพ้นะคะ คือจะเห็นผลได้ดีกว่านะคะ ตอนนี้ก็คือแสงอาทิตย์หมดแล้วนะคะ อันนี้แสงไฟจากนอกบ้านนอกตัววิลล่านะคะ โอเค ใช้ใช้แสงไฟจากด้านนอกของวิลล่านะคะ ตอนนี้วิตามินซีนะคะ เขาจะทำงานได้ดีในผิวหนังที่มีความเป็นความเป็นกรดอ่อนๆ ช่วงที่ทาวิตามินซีก็คือ ก็ควรที่จะทาให้มันเป็นกรดไปก่อนนะคะ ไวจะวิตามินซีจะออกฤทธิ์ได้ดีนะคะ เมื่อใช้ควบคู่กับตัวของ hyaluronic acid นะคะ แล้วก็ทำงานได้ดีถ้าใช้ควบคู่ไปกับวิตามินอ ีนะคะ วิตามิน อี ก็คือช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระนะคะ การต้านอนุมูลอิสระมันก็จะทำงานควบคู่กันไปด้วยนะคะ ก็ถ้าใช้วิตามินซีแล้วนะคะ ก็พักสักพักหนึ่งก่อนนะคะ ให้ผิวหน้าเราดูดซึม แล้วก็ให้หน้าปรับสภาพให้มันมีฤทธิ์ใกล้ๆกับความเป็นกลางก่อนนะคะ ถึงจะไปใช้ครีมบำรุงตัวอื่นตามหลังวิตามินซีนะคะ การเก็บรักษาวิตามินซีนะคะ เก็บอย่างไรนะคะ เนื่องจากวิตามินซีนะคะ ก็มันจะถูกออกซิไดซ์ถูกแปรรูปได้ง่ายนะคะ เมื่อโดนอากาศโดนแสงแดดนะคะ ก็เราก็ควรที่จะเก็บให้ดีนะคะแบบบรรจุที่ที่เขาใช้บรรจุวิตามินซีนะคะ อย่างแรกที่เราจะเลือกนี่คือเราต้องป้องกันการโดนออกซิไดซ์ด้วยแสงนะคะ ก็คือควรที่จะเลือกใช้วิตามินซีที่ถูก packaging มาในลักษณะของขวดสีชานะคะ ลดการโดนแสงได้นะคะสำหรับที่เป็นเซรั่มนะคะ ก็ในขวดที่เป็นสีชาแล้วก็ไม่ให้โดนอากาศง่ายๆนะคะ ก็คือไม่ควรที่จะแบบเป็นเหมือน dropper อะค่ะ ที่เวลาเราดึงถ้าเป็น dropper เวลาเราดึงมามันก็จะเจออากาศง่ายใช่ไหมคะ ก็ควรที่จะเป็นแบบหยดธรรมดา แล้วก็ไม่ควรเก็บในที่ร้อนนะคะ อย่างของตัวโมนาเองก็คือจะมีตู้เย็นเล็กสำหรับที่จะใส่เครื่องสำอางเนาะ โดยเฉพาะก็คือเก็บในตู้เย็นนะคะ เก็บในความเย็นตลอดเวลา เวลาจะใช้ ก็ถึงจะหยิบขึ้นมาใช้นะคะ ยกเว้นว่าถ้าเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะคะ เลี่ยงไม่ได้จริงๆต้องเดินทางไปเที่ยวไปต่างจังหวัดก็จะเก็บใน ที่ที่มันเย็นที่สุดนะคะ เก็บให้พ้นเลี่ยงจากแสงแดดนะคะ มีความ memory กล้องเต็มนะคะ memory โทรศัพท์เต็ม นี่ขนาด ห้าร้อย กว่าจิกก็ memory เต็มนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเปลี่ยนมาถ่ายใน iPad นะคะ มุมมันก็เลยจะแปลกๆไปหน่อยนะคะ ก็เล่าถึงไหนแล้วล่ะเมื่อกี้วิตามินซีนะคะ ไม่ควรใช้คู่กับ Benzac นะคะ Benzac หรือ benzoyl peroxide นะคะสำหรับคนที่เป็นสิวก็คือจะรู้จักดีนะคะ ก็คือไม่ควรที่จะใช้คู่กันนะคะเพราะมาสองนี้รวมกันนะคะ จะทำให้เกิดการเกิดปฏิกิริยาทำให้เราแพ้ได้ง่ายนะคะ มีเกิดการระคายเคืองและแพ้ได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะวิตามินซีก็เลยโฟกัสไม่ถูกนะคะ วันนี้ว่าจะมองว่าจะมองตรงไหนของของ iPad นะคะ ไม่แน่ใจว่าต้องมองตรงไหน วิตามินซีนะคะ ก็ไม่ควรที่จะใช้ร่วมกับ บี เอช เอ เอ เอช เอ นะคะ เพราะว่ากรดเจอกรดเนาะสำหรับคนที่แพ้ง่ายนะคะ ก็คือสรรพคุณของทั้ง สาม ตัวก็คือช่วยเรื่องของการผลัดเซลล์ผิว มันก็จะทำให้เร่งการผลัดเซลล์ผิวนะคะ มันก็ทำให้เกิดหน้าที่ซ้ำซ้อนนะคะ ก็มันจะเป็นการทำลายผิวเรามากกว่านะคะ ก็คือบางคนคิดว่าอันนี้ก็ช่วยผลัดเซลล์ผิวนี่ช่วยผลัดเซลล์ผิวมันคือมันจะเยอะเกินไปอะค่ะก็มันจะทำให้ผิวเราแพ้ผิวละการเกิดการระคายเคืองได้ง่ายนะคะ เพราะว่าเจอกรดเยอะ ก็เขายังบอกอีกนะคะว่าวิตามินซีไม่ควรที่จะใช้คู่กับใน niacinamide นะคะในความที่ตัวนี้นะคะทำงานที่ pH ต่างกัน ก็จะไปหักล้างประสิทธิภาพของกันและกันนะคะทำให้แต่ละตัวนี่ออกฤทธิ์ได้ไม่ดีนะคะคือใช้คู่ได้นั่นแหละ แต่ว่าต้องรอสักพักหนึ่งก่อนนะคะ ให้วิตามินซีซึมซับเข้าสู่ผิวเราก่อน แล้วก็ให้สภาพผิวหน้าเราปรับให้มันมีค่า pH ที่มันมันเกือบที่จะเป็นกลางก่อนนะคะ แล้วค่อยทาไนอาซินาไมด์เข้าไป แล้วก็ที่สำคัญคือวิตามินซีนะคะ ไม่ควรที่จะใช้คู่กับเรตินอลนะคะ หรือว่าวิตามิน A นะคะ อย่างคลิปที่แล้วที่โมนาบอกเนาะว่าไม่ควรใช้เรตินอลคู่กับวิตามินซีนะคะ เพราะว่าเรตินอลทำงานใน pH ที่เป็น pH ห้าจุดห้า ถึง หก ส่วนวิตามินซีทำงานได้ดีใน pH สามจุดห้า นะคะ พอมาเจอกันมันก็จะมีฤทธิ์หักล้างกันนะคะ ซึ่งเสียดายของนะคะ ก็ควรที่จะแยกแยกกันออกมาทำทาเช้าทาเย็นต่างหากดีกว่านะคะ แล้วอย่างนี้เราจะเลือกใช้วิตามินซี หรืออนุพันธ์ของไวตามินซีที่มีขายตามท้องตลาดยังไง อันนี้ก็คือแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ ว่าจะเลือกยังไง ส่วนตัวของโมนาเองนะคะ ตอนนี้ที่ใช้อยู่ก็คือโมนาใช้ของ Vichy นะคะ ตัวนี้เลยนะคะ Life Active Supreme Vitamin C Serum Brightening Skin Corrector นะคะ ตัวนี้เลยนะคะนี่แล้วก็คือมันมีตั้งหลายตัวทำไมโมนาถึงเลือกใช้ตัวนี้นะคะ สาเหตุหลักๆก็คือที่โมนาเป็นพวกฝ้านะคะ melasma มี hyperpigmentation นะคะ ก็เลยเลือกตัวนี้มา ตัวนี้อ่ามันเป็น pure วิตามินซีนะคะ คือมีส่วนผสมของ L-ascorbic acid นะคะ แล้วก็อันนี้ใช้เปอร์เซ็นต์ความเข้มข้นที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ วิจัยเขาบอกว่ามันสามารถที่จะช่วย ในเรื่องของพวกฝ้ากระจุดด่างดำได้ แล้วก็ คือเนี่ยค่ะ มีส่วนผสมของไวตามิน E นะคะ ซึ่งโมนาบอกแล้วว่า ไวตามินซีจะทำงานได้ดีเมื่อทำงานคู่กับไวตามิน E นะคะ จะช่วยส่งเสริมในเรื่องการต้านอนุมูลอิสระนะคะ แล้วก็มี ส่วนผสมของ hyaluronic acid นะคะ อันนี้เป็น pure hyaluronic acid นะคะ ก็มันก็คือจะช่วยส่งเสริมกันนะคะ ก็จะเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวของเราเปล่งปลั่งนะคะ อันนี้เขาเคลมมาว่าจะเห็นผล ทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้นใน สิบ วันนะคะโมนาใช้มาเป็น สอง เดือน สาม เดือนละ ก็คือใสขึ้นมาค่ะ แต่ว่าไอ้เรื่องฝ้าเรื่องเรื่องจุดด่างดำ มันต้องใช้เวลาค่ะเดี๋ยวก็คือ ที่เลือกมานะคะ นี่ค่ะ เขาบรรจุใน ในขวดสีชานะคะ อย่างที่โมนาบอกเนาะว่ามันควรที่จะมันบรรจุในขวดสีชานะคะ อันนี้ก็คือขวดสีชา แล้วก็ไม่ควรที่จะโดนอากาศนะคะ ถ้าบางยี่ห้อเขาเป็น dropper นะคะ dropper พอเปิดออกมาก็คือ มันมีโอกาสที่จะโดนอากาศแล้วก็จะ oxidize ได้ง่ายค่ะ เปลี่ยนสีได้ง่ายนะคะ อันนี้ก็คือเป็นแบบหมุนเกลียวนะคะ นี่หมุนเกลียวแล้วก็หยดเอานะคะ แล้วก็ ใช้แล้วก็เอาไปเก็บในตู้เย็นนะคะ อันนี้ แล้วก็ การเลือกไวตามินซีนะคะ ถ้าเป็นอย่างนี้มันจะดีตรงมัน มันมีเปอร์เซ็นต์บอกชัดเจนนะคะ ว่าเขาใช้ไวตามินซีกี่เปอร์เซ็นต์ มี ไวตามินซีบางยี่ห้อนะคะ แล้วก็เห็นเพื่อนๆบางท่านนะคะ ใช้ไวตามินซีที่มันเป็นผงนะคะ เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไวตามินซีค่ะ ก็กะเอาว่าเราจะใช้เท่าไหร่ แล้วก็มา เหมือนใช้กับสารละลาย หรือว่าละลายน้ำหรือกับกับ ตัว ครีมตัวอื่นนะคะ เพื่อที่จะเอาตัวนี้มาใช้ อันนั้นคือ เราก็ไม่รู้ว่าเป็นมันมีความเข้มข้นสูงแล้วที่เราตักมาค่ะ มันไม่เสถียรมันไม่คงมันไม่คงตัวนะคะ ว่าเราตักมาเนี่ยปลายช้อนน้อยๆนะคะ มันได้มากี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ก็โมนาก็เลยไม่ไม่ใช้ไม่เลือกใช้แบบนั้น ก็ Vichy นี่แหละค่ะตอบโจทย์ที่สุดละอันนี้ อยู่ในราคาเล้งราคาเนี่ย ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะคะ แล้วแต่ช่วงลดราคา อันนี้ ขวดนี้ ยี่สิบมิลลิลิตร นะคะ ตกประมาณ ซีซีละ หกสิบ กว่าบาทนะคะ แต่ว่าใช้ครั้งหนึ่งก็ได้นานอยู่นะคะ อันนี้คือ วิตามินซีสำหรับโมนานะคะ วิตามินซีในมุมมองของโมนานะคะ ที่เลือกใช้ ก็คือโมนาไปหาข้อมูลมาก่อนนะคะ แล้วก็เลือกตัวนี้มา ที่จริงอยากได้อีกตัวหนึ่งนะคะ แต่ว่ามันไม่มีขายในไทย แล้วก็ ขี้เกียจสั่ง ออนไลน์ด้วยค่ะ ก็เลยเอาที่มันหาง่ายแล้วก็หาซื้อสะดวก ถ้าหมดแล้วสามารถไปซื้อได้เลยอย่างนี้ดีกว่าสะดวกกว่าค่ะ อันนี้โมนาใช้เฉพาะช่วงเช้านะคะ ช่วงเช้า ก่อนที่จะ ลงตัวอื่นก็คือ อืมล้างหน้าอะไรเสร็จให้ผิวแห้งก่อนนะคะ แล้วก็ ทาวิตามินซี วิตามินซีเสร็จ ต่อด้วย hyaluronic acid แล้วก็วิตามิน อี นะคะ ซึ่งในนี้มันบวกแล้วแหละ แต่ว่า เราเพิ่ม add เข้าไปเพิ่มนะคะ ก็ตั้งแต่ใช้มา หน้ามัน bright ขึ้นไหม มันไม่ได้แบบเห็นผล เจ็ด วันอย่างที่เขาเคลมหรอกนะคะ อันนี้ก็เป็นเวลานานละ สองสาม เดือนแล้ว มันมันใสขึ้นค่ะ แต่ว่าไอตัวไอตัวฝ้านี้มันก็ต้องใช้เวลาหน่อยเนาะ ถ้าถ้าทำใจเรื่องเลเซอร์ได้ก็อาจจะไปเลเซอร์ โอเค ตอนนี้มัน คือมืดแล้วนะคะ ไม่มีแสงแล้วตอนนี้ ก็เดี๋ยวคลิปนี้โมนาขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเจอกัน คลิปหน้านะคะ คลิปหน้าอาจจะมาแนะนำเรื่อง วิตามิน อี นะคะ วิตามิน อี ที่ใช้อยู่ แล้วก็การเลือกวิตามิน อี นะคะ ว่าควรเลือกแบบไหนนะคะ โอเค งั้นเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ก็ตอนนี้โมนาอาบน้ำเสร็จแล้วเนาะ อ่า ล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาทาด้วย ตัวเจ้าตัว Vichy นี่นะคะ เขาจะเป็น drop ประมาณนี้นะคะ ก็จะหยดประมาณนี้เลยนะคะ ไม่ต้องโดนกับหน้าเราเนาะ มันเหมือนใกล้จะหมดแล้วนะคะ เนื้อจะ เอ่อ หนึบๆนิดนึงนะคะ พอทาเสร็จแล้วนะคะ เนื้อจะสี เนื้อจะสีเหลืองนะคะ นี่ค่ะ จะหนืดนิดนึงนะคะ นี่ ยังได้ยินเสียงเลย โมนาใช้ทั่วหน้าเลยนะคะ นี่นะคะ พอทาเสร็จแล้วก็จะแบบเนื้อเขาจะหนึบๆนิดนึงนะคะ